สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุ๊กกับบอละคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้มากินตำหมูยอค่ะพี่น้องค่ะ เป็นหมูยอแผ่นค่ะพี่น้อง ตุ๊กเอามาตำ น้ำตำเข้มข้นนัวๆแบบนี้คือเก่าค่ะ ใส่บักพริกมาเผ็ดๆคือเก่า มาค่ะพี่น้องค่ะ หมูยอ หั่นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้แล้วค่ะ
มาครับ เอ้ย
ใส่เส้นข้าวปุ้นมาหน่อยๆ
โอ้ รสชาติจัดจ้านมากเลยครับวันนี้
แซ่บ ไปเค็มโทน มาเลยค่ะพี่น้องคะ ผักกระถิน
กระถินริมรั้วคือเก่า ยาว
หยุมเส้นนำกันกับพี่น้องค่ะ หยุมเส้นแจ่วผัก แซ่บน้อง หมูยอ กินไปเหมือนไม่มีแป้งแล้วเนาะ
อืม รสชาติจัดจ้าน
แต่ว่าพวกนี้เขาต้องใส่แป้งอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ให้มันเซ็ตตัวเพราะว่าแป้งน้อยอ่ะพี่น้องคะ คืออยาก ตำหมูยอ เสียงงอดแงดเมื่อกี้เนี่ย
เสียงรถ
เห็นนึกว่าเสียงคนปั่นจักรยานเพราะจักรยานไผก็มางอดแงดงอดแงดดังไหน เขาว่า จักรยานไผซีเซลเนี่ยจากหน่อยนะอ๋อเห็นจักรยานจากเถื่อเสียงรถใหญ่
จระบีหมด
เออ เผ็ดเนาะ
เผ็ดอยู่
แซ่บ
เดี๋ยวเขาบอกของแซ่บๆมาในรูปแบบเผ็ด
สำหรับคนกินเผ็ดหรือเปล่า ไม่เผ็ดก็แซ่บได้ แต่สำหรับเราต้องเผ็ด
แล้วแต่ความชอบ
อีกอ่ะ
เราชอบเผ็ด
แต่หมูยอมาแบบหลาย อ๋อ เริ่มดีแฮงเลย ผักกระถิน ตบท้าย น้ำ อิ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ตุ๊กกับบาลากับพาพี่น้องมากินตำหมูยอแซ่บๆ เผ็ดๆ ใส่เม็ดกระถินมาหลายๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะ ถ้าใผมักเมนูนี้ มักคลิปนี้ มักเฮาสองคน ตุ๊กฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้เฮาสองคนนำเด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ